ครับผม
อ่ะเจริญพรจ้ะ
ครับ มาตามสาวลาวนำอาจารย์อีก หรือว่าปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ที่ปู่ศูนย์เจ็ด
ลาวพัฒนาเนาะ
กับลาวพัฒนา
เข้าเจ็ดเก้าตรงๆเลยครับ
วัน
เอฟ ซี นี่
วันที่สิบเอ็ดป่ะ
วิ่งรูดเก้า
สิบเอ็ด
นะครับเนาะนี่งวดที่ผ่านมา
อิหยังออก
ปู่ศูนย์เจ็ดเพิ่นให้บนแต่ว่ามันออกล่าง
ออก เก้าเก้าหนึ่งสามเนาะ
เอางวดต่อ
เก้าหนึ่ง
ตามต่อ
สาม
เนาะบ่บ่รักคัน เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
เนาะ
อ่ะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม
ปู่ศูนย์เจ็ดนะมานำกันนะ
ครับผมปูศูนย์เจ็ดอ่ะศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดพี่น้องผู้ชม ปูศูนย์เจ็ดลาวงวด อ่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี่พี่น้องผู้ชม เข้า อ่าเก้าเจ็ด อ่าเต็มเต็มพี่น้องผู้ชมเนี่ยเข้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ไอ้เจ็ดเก้าพี่น้องโอ้ยอ่านสดอยู่เลยครับพี่น้อง อ่ะเข้าเก้าเจ็ด นี่ครับผม เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา อ่ะนี่คือหลักฐาน ของปู่ของปู่เก้า
ปู่ศูนย์เจ็ด
ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ อ่ะท่านผู้ชมมาว่าผ่านกันพี่น้อง ตั้งชื่อไม่เป็นที่ละ <laughs> ปู่ศูนย์เจ็ด นะครับปู่ศูนย์เจ็ด
สองงวดซ้อนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อ๋อสุดยอดเลย ไข่ยังไงลมเหลียวพัด
สูตรนี้มันเดินต่อมันก็เดินมันเดินหลายหลายอาทิตย์อยู่
ครับ
เดี๋ยวมันก็หลุดไปเดินต่อแล้วก็หลุดไปเดินต่อสูตรเก่าทีละ
อืม ครับ
เอาสูตรใหม่นับ
สูตรเก้าที่บ่อาจารย์
วัน วันที่เท่าไหร่วันจันทร์
วันจันทร์ที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เก้าสองสิบแปด แปดเก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ล่าง บน มันจะซับกันใน
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ครับอาจารย์
อืม
โอ้ แปลกๆหมูนะพี่น้องผู้ชม สูตรของ อ่าบน บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ยังมาบัดงงทุกวัน
อืม ไหน
ให้เราคิดดีๆเออ
เก้าหนึ่งสามเลขหลักว่ะอาจารย์
อืม
มีหลักความนี้
อ๋อเลขหลัก
ให้อาจารย์ล็อกกันคักๆกัน
เลขหลัก บัดนี้ลืมสูตรได้บ่เนี่ย
อืม
<laughs> อืม ตัวตัวกัน ตัวหลัก ที่ชิมา ตัวหลัก ตัวบน ตัวบน ตัวนี้มันชอบลงล่างนะเนี่ย เขียนล่างก่อนก็ได้
เอาล่างก่อนเนาะ
ครับผม
มันจะขึ้นบนนี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก
ล่าง
สามสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
สามห้า สามหก เลขหลักมันคือชนกันหลายแท้
ซึ่งตัวเด่นนะ
ชนกันทั้ง วิ่งรูดตัวนี้ ตัวนี้วิ่งรูดหนึ่ง
บทหนึ่งล่างมาครับอาจารย์
อืม
อืม
วิ่งรูด หนึ่ง ล่าง อันนี้เลย
หนึ่งรูดหนึ่ง
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
อาจารย์เน้นเน้นหลักหนึ่งบ่ครับ
หนึ่งหก
อืม
อืมอืม ครับ เอฟ ซี อาจารย์เน้นหลักหนึ่ง
หนึ่งลักหนึ่งล่าง
ครับ ล่าง เน้นหลักหนึ่ง
อืมฮึ นี่ล่ะ บนนี่ก็ ตัวบน
อืม
บน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง
เจ็ดแปดเก้ามาครับหลักมัน
อืม
ล่างวิ่งรูดตัวไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดี
โอ้ กำลังหาตัวอยู่ติ
กำลังหาตัว มันคือบ่ชนมันชนแต่ตัวนี้ชนแต่ตัวนี้
ล่างหลุดหนึ่ง
อืม บนนี่รูด
โอ้นี่บนบ่นี่
ตัวนี้บน
บน
ล่าง
ล่างรูดหนึ่ง บน
วิ่ง
เจ็ดศูนย์
วิ่งลูดเนาะ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
สองเน้นหลักสอง ตัวนี้
ครับ
ลองสายสายรุ่นมัก
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
อืม
ลูดสอง
ซุ่มซุ่มเซียนใหญ่เขาเน้นตัวไหนเดี๋ยวเบิ่งของเซียนใหญ่กัน
ครับ
เซียนใหญ่
บน
ของขาใหญ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนขาใหญ่
ลงสีเลยนะ
อืม
โอ้ไม่สีพร้อมบ่
อืม
มาให้ลงสีแล้วแน่ใช่
เดี๋ยวกรรมการบริษัทสินยวนนอนหนึ่งลงก่อนเนาะ
ของ
กรรมการ
ของเซียนใหญ่ก็มีตัวนี้ ชนกัน
อืม
ของสายใหญ่
ครับ
<laughs> สายใหญ่มีสองตัวชนกัน
อืม
สายใหญ่ สายนี้ก็บ่ค่อยรุด
เราเรียกอาจารย์สองงวดมาเข่าตรงๆนะครับอาจารย์เนาะ
อืม
บอกตรงๆเลย
มันยัง คือบางในสุดปั๊มปั๊มเปิดที่เป็นเขาเฉย
<laughs> สุด
อ่า
บัมเปื้อเขาเสียที
ปั๊มปั๊มเปื่อๆนะมันเข่า
สุดถ้าเฮ็ดแท้ๆมันบ่เข้านะติ
อ่าสูตรเฮ็ดเฮ็ดแล้วเรียนบ่จริงจังแล้วเขาเฉย
อืม ดวงเฮงเนาะ
สูตรปั๊มปั๊มเปื้อเขาเฉย
อืม
<laughs> เออแปลกไปเลย เออ
เอาตัวนี้
ลองเบิ่ง
โอ้ผมเขียนมาเพิ่นเบิดตัวนี้ ล่าง
ยังเจ้ายังเขียนตัวนี้เลย
มันยังหลักสามเนาะ
อ่าหลักสาม
โอ้ตายแล้ว
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สาม
สามหก
สามหก
โอ้ยเขียนสี่หกสี่
อืม
ครับ
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม
มาเบิ่ง
เอาแบบจ้าๆกันที่พี่น้องนี่ครับผม
คิดตรงนี้แหละ
ครับผมเอาปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ด
ใส่โลโก้ของปูแล้ว
ครับผม
มาเบิ้ง
ปูใส่โลโก้แล้วพี่น้องผู้ชมปูศูนย์เจ็ด
อันนี้ ครับผม ก็มีแค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
มีแค่นี้แหละอีกแล้ว
ครับครับผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทาง
สาย
ครับเนาะ
อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ชม
สายรุ่นสายนั่นครับเบิ่งเอา
กับวิ่งรูด
พิจารณาเบิ่งเอา
ล่างหนึ่ง
อืม
<laughs> สายมักรุ่น
อ่า
แต่ว่าคืออยู่
จับคู่เน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก วิ่งรูดบนสอง
มันมันออกตัวใดหลักร้อยหึ เดี๋ยวออกตัวใดหึมือนั้น
ตัวเน้นอ่าตัวเด่นอ่าเน้น
เก้า เก้าหนึ่งสามเนาะ
อืม
เก้า
เจ็ดสองแปดสองเก้าสองครับผม
ถือแล้วล่ะอาจารย์
อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้
ศูนย์กับหนึ่งไม่
อากาศเย็นๆในพี่น้องชมอากาศยามแลง
อืม
พาไปจีบสาวลาว
อืม
จากปู่เจ็ดศูนย์ลาวพัฒนามาแล้วครับผมมาแล้วด่วนๆอ่ะเอาไปซึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าเจ็ดเก้าเต็มๆในพี่น้องชมงวดนี้จะเต็มกันอีกหรือไม่จะขึ้นฝั่งลาวได้หรือไม่ติดตามกันครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยครับผม ปู่สีอ่าปู่ศูนย์เจ็ด นะปล่อยลาวพัฒนาลาวคักๆลาวอีโรลาวเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ครับผมนี่คือลาวอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม